ครับมื้อนี้นะครับผมสิมาพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งว่าแปลงมันสำปะหลังที่ใส่โสมแดงกับบ่ใส่นี่มันเห็นความแตกต่างแบบใด ผมสิหักแป้งให้เบิ่งว่า สีกองนี่ผมคัดมาแล้วตัวนี้บ่ได้ใส่โสมแดงนะครับเริ่มเป็นแบบใด เห็นบ่ครับมันหักง่าย นี่ครับนี่คือบ่ได้น้ำหนักนะครับ และของโสมแดงครับหัวน้อยๆนี่ครับ เห็นบ่ มันจะเห็นความแตกต่างนะครับที่หักให้เบิ่ง อันนี้บ่ได้ใส่โสมแดงครับ เห็นบ่เนี่ย บ่ได้ใส่โสมแดง อันนี้ใส่โสมแดงครับ เห็นบ่มันจะเห็นความแตกต่างครับมันสร้างแป้งสร้างน้ำหนักได้ดีว่าโสมแดงครับตัวนี้ครับบ่ได้ใส่โสมแดงเห็นบ่หักง่ายตรงนี้เห็นความได้เปรียบนะครับแล้วก็ของ ใส่โสมแดง เห็นบ่ มันจะหักยากเพราะนึงมันได้น้ำหนักดีคือว่ามันบ่ใส่บ่กวมน้ำหนักเขาจะดีนะครับ อ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับล่องทุกกองนี่บ่ได้ใส่โสมแดง นะครับนี่หักง่ายหัวใหญ่แต่หักง่ายแป้งนี่ใส่โสมแดงครับ เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าใส่โสมแดงกับบ่ใส่แตกต่างกันแบบใด มันจะได้น้ำหนักเรื่องน้ำหนักนี่ได้ดี สร้างแป้งสร้างน้ำหนักได้ดีใส่เขาสิบ่กวมครับ เนี่ยตรงนี้ถือว่าแน่นมันแน่น น้ำแต่ว่าใส่โสมแดงนี่ แต่บ่ใส่โสมแดงนี่บ่ มันสิบ่แน่นครับมันสิบ่แน่นแต่ว่าใส่โสมแดงมันสิแน่นกว่ากัน นี่แหละก็คือผลงานของโสมแดงครับผม อ่ะนี่ล่ะผมไม่เข้าใจแต่ผมจะพาไปเบิ่ง นะครับว่าใส่กับบ่ใส่นี่ แตกต่างแบบใด ตัวนี้กองนี่ของโสมแดง นี่อยู่ยโสธรนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร